และนี่คือนวัตกรรมยานยนต์รุ่นใหม่ Yamaha FAZZIO รถมอเตอร์ไซค์ทางเลือกใหม่แห่งยุคนี้ที่จะพร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ด้วยเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid 125 cc ที่ช่วยประหยัดน้ำมันและออกตัวได้เร็วทันใจ
นอกจากนี้ยังเป็น automatic แฟชั่นดีไซน์ trendy โดยตัวรถถูกดีไซน์ให้มี hook แขวนของ 2 จุดพร้อมกับพื้นที่วางเท้าด้านหน้ากว้างแบบพิเศษ หมดกังวลเรื่องการวางของค่ะ แถมยังมีช่องชาร์จแบตเตอรี่มือถือสำหรับสายโซเชียล หมดปัญหาแบตหมดเร็วไปเลยค่ะ
และยังมี Smart Key System ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ สตาร์ทหรือดับเครื่องยนต์ ปลดล็อกคอ ปลดล็อกเบาะได้ง่าย พร้อมสัญญาณ Answer Back เฉพาะรุ่น Smart Key Version และสุดท้ายนะคะ Yamaha FAZZIO ยังมีน้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย ไปไหนมาไหนคล่องตัวสุดๆ จะขี่พาผู้ชายซ้อนไปไหนมาไหน ก็สะดวกสุดๆ ไปเลยค่ะ
พร้อมไหมคะลูกสาว
พร้อมค่ะแม่
เมื่อกี้เราไปเป็นพริตตี้กันมา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ดูเป็นพริตตี้รถนะ
รถอันนี้พริตตี้รถชัวร์
โยตกรรม
โยตกรรม
ล้ำหน้าสุด
นำหน้า อันเนี้ยก็ดังพอได้อยู่แต่อันนี้ดีกว่า อันนี้น่าสนใจสุด อันนี้เป็นอะไร ถ้าเป็นพริตตี้
ก็พริตตี้รถบ้านปะ
รถบ้านเลย
ของมึงอะสกายแลบค่ะ ของมึงอะสกายแลบค่ะ
แต่ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรา
ค่ะ
ขอต้อนรับนะคะคุณอายุโยยี
โยอรุณีค่ะ ตรงกลางเลยค่ะตรงกลางเลยค่ะ
The Rapper
แต่งหน้าแต่งตัวเหมือนจดหมายเหตุกรุงศรี
โอ้ยโดนแม็กกี้ฉีด
อุ้ยว่างี้หมีโมเหมือนตั๊กแตนเหรอ
อะไรอะเหมือนตรงไหนตะกแตน
ไม่แต่ว่าสะโพกเหมือนอะไรนะอีนิว
บ้านคาร์ดาเชียน
ไม่บียองเซ่เหรอ ไม่ใช่สะโพกบียองเซ่หน้าล่ะ
บีควิกบีควิก
ไม่แล้วเขานัดกันแต่งตัวมาปะเนี่ยลายชนลาย
ลายชนลาย
เขาบอกเป็นวันนี้เขาบอกธีมลูกค้าเขาเป็นแบบแต่งสีสัน
คอนเซ็ปต์เสือดาวกับเชอรี่ไปยังไงมันมาได้ยังไง อยากรู้
เป็นเสืออะไรดีกว่าเป็นเสืออะไร อันนี้เป็นเสือหรือฤาษี
จากกลัวปะ
เสือหมา เสือหมา
เสือมา
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะพี่ฝน
คือการที่พี่โยมาเนี่ยเขาเป็นคนที่เดินทางแบบบ่อยมาก แล้วเขาชอบเดินทางมาก วันนี้ topic ของเรานะคะรถส่วนตัวหรือรถสาธารณะ ฝั่งนี้เลือกก่อนดีกว่าอ่ะ
หนูว่ารถส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าเป็นคนที่ปวดแองจี้บ่อย
เพราะว่า มึงไงเนว
เวียน
สาธารณะ
เพราะ
เหตุผลส่วนตัวเดี๋ยวค่อยเถียง
ไม่อยากรู้ก่อน
อย่าเสือกเรื่องของคนอื่นอย่าเสือกเรื่องของคนอื่น
มึงแชร์ให้ชาวบ้านเขารู้หน่อยสักนิดนึงหน่อย
เออ
ก็มันสะดวก
หมายถึงว่า
เนี่ยแหละค่ะนิดหน่อย
อ่ะอันนี้คือรถสาธารณะอ่ะของโยเพราะ
สาธารณะ
น่าดูไม่น่าจะมีส่วนตัว
มึงอ่ะทำไมจะเอารถสาธารณะ
สะดวก
แล้วเวลาถ้าปวดขี้ทำไง
ไปแล้ว
อ่ะลองดู
ก็ขี้บนแฮนด์
เขาจอดได้อีฝน
เขาจอดยังไงอ่ะสมมติมึงนั่งรถ15 16ประตูอ่ะ
เออ
เขาก็กดกิ่ง
อ่ะมึงกดกิ่งแล้วมึงบอกว่าอะไร
เขาก็จอดไง
จอดแล้วมึงขี้
จอดตามป้ายปวดขี้เฮียไม่ใช่คลอดลูกไม่ใช่คลอดลูกอันได้ ไอ้สัตว์อันได้นิดหน่อยอีกป้ายหนึ่งลงหรือก็ขี้ก่อนขึ้น
อ่ะของมึงอ่ะ
ได้ ส่วนตัวมันก็สะดวกสบายแล้วก็ไม่เจอมลภาวะบนรถที่มันเหม็นนะเราเคยเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ไม่ไหว
โอ้รถมึงเหม็นนี่ว่ารถเมล์อีก
โอ้โหหน้ามึงเหม็นยิ่งกว่ารถกูอีก
ต่อเลยค่ะ
รถสาธารณะเอ้ยรถส่วนตัวเพราะว่ามีประสบการณ์ไงเออเรารู้สึกว่ารถส่วนตัวมันสะดวกกว่าอะไร
เออ
อินไมคาอะไรอย่างเงี้ยมันเลิศกว่า
กว่าเออ ใช่
อ่ะวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะคะว่าจะไปรถส่วนตัวหรือรถสาธารณะอันไหนมันจะเลิศกว่ากันเอาไปพร้อมไหม
ค่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะไปค่ะ
พร้อม
โอเคขอฟังประสบการณ์นะคะของทั้งสองฝั่งก่อนนะคะอ่ะฝั่งนี้ก่อน
ค่ะ
อุ้ยเป้ยนี่มีทั้งสองรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นมอไซค์นี่สะดวกมากเรื่องของการทำเวลาและยิ่งเรามีเป็นของส่วนตัวอีกนะเราจะไปเมื่อไหร่เราก็ไปได้เช่นไปใกล้ๆอย่างเงี้ยไปซื้อของปากซอยสะดวกสบายส่วนรถยนต์เป็นคนที่ของเยอะเหมาะกับไลฟ์สไตล์เป้ยมากๆเพราะว่าเป็นคนมีของเปลี่ยนชุดก็คือเปิดเป็นศิลปินวงอินคาเราก็ทำได้เข้าใจไหม่ป้าน้องเป้ยอินคาเรามีกิจกรรมอะไรก็เลยรู้สึกว่ามีรถส่วนตัวดีกว่าค่ะ
อืม อืมอืมอืมเออ เออ ใช เออ ขอเสริมพี่เป้ยนิดนึงก็คือว่าหนูเป็นคนที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วหนูจะดูว่าวันไหนหนูไปทำงานที่ไหนแต่ถ้าวันนี้มาแบบอุ้ยเสื้อผ้าแต่งหญิงเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อาจจะแบบรถยนต์แต่ถ้ามันเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็จะสะดวกสบายแบบโฉบเฉี่ยวทุกไลฟ์สไตล์
แต่แต่งหญิงเหมือนเดิมนะ
แต่แต่งหญิงเหมือนเดิมนะเพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกก่อนว่าใต้เบาะรถอะมันเก็บของได้เยอะมาก
เออ
วิกรองเท้าส้นสูงหนูก็เลยชอบ
มีเพิ่มมามีเสริมเพิ่มเติมมา
ในส่วนตัวก็คือมีทั้งสองคันแต่ว่าเราจะใช้แบบว่ามอไซค์อ่ะในเวลาแบบไปสระผมใกล้บ้านก็สะดวกดีแต่ว่ารู้สึกชอบรถยนต์เพราะว่าบางทีอ่ะสมมติเราอยู่กับผู้ชายเราไปเดทอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราใช้รถสาธารณะเราไม่มีความเป็นส่วนตัวเราสามารถแบบ
พูดไปสิจอน
ใช่เรื่องความส่วนตัวเออ
อยู่บนรถไม่สามารถคุยกันได้แบบ
ใช่
ก็คุยกันปกติสวีทแบบจับ
อ๋อสวีท
สวี
มือหงอะไรก็อาจจะจับได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เขินใครมีแค่สองคน
ใช่
อ้าวฝั่งนี้บ้าง
คือ มุมมองของดิฉันคิดว่าเราได้เห็นมุมมองที่มันกว้างไกลกว่าในการนั่งรถสาธารณะเพราะว่ารถสาธารณะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่และสูงคงไม่มีบ้านไหนซื้อรถทัวร์ไว้ทุกบ้านหรอกค่ะอันนี้คือข้อดีของจุดนี้ว่าเราได้เห็นแบบอุ๊ยเวลารถติดอู้เห็นไปถึงไกลๆได้ชมวิวอะไรเงี้ยดิฉันเป็นคนชอบชมวิวค่ะ
ค่ะโอเคอ่ะของคุณโยอะคะ
แต่ชอบสาธารณะมากเพราะเป็นคนไม่ชอบมีโลกส่วนตัวชอบเจอคนอื่นเยอะๆ
แล้วก็ถามว่าคุณเอาเชอรี่มาแขวนคอทำไม
ตะขบโลเท่าไหร่เขาถามเนี้ย
คุณตอบเขาว่าอะไร
อยากแบ่งซื้อเหรออยากแบ่งซื้อเหรอ
สมมติคุณเจอคนนั้นอะแล้วยีนั่นอ่านเจออีคนแต่งตัวอย่างเงี้ยอยู่บนรถเมล์อ่านด้วยกัน
โอ้โห
โอ้แต่งตัวภูมิฐานมากเลยค่ะพี่ เป็นข้าราชการปะเนี่ย
ลงป้ายหน้าเปล่านี่จะลงป้ายหน้าเหมือนกันจะได้ไปหาอะไรกินกันเห็นว่ามีเพื่อนมีมิตรแล้ว
ไปหน้ายมราชเลยลงเลย
อ๋อ คือมันมีความแบบว่าได้คุยได้เจอ
ได้มีปฏิสัมพันธ์ค่ะ
ข้อดีนะคะราวแรกนะคะไปค่ะอ่ะฝั่งนี้ก่อนเลย
เป้ยรู้สึกว่าคำว่าเป็นส่วนตัวเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันคือเรามีสมบัติเป็นของตัวเอง เป้ยเชื่อในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบการที่เราจะมีสมบัติหรืออะไรอย่างเงี้ยสะดวกสบายนี่แน่นอนอยู่แล้วเราจะไปไหนก็ได้ไม่ต้องรออะไร
แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นซ้อนได้เลย
อัดได้เต็มที่กี่คน
7 คนได้ ตอนเด็กๆเอาตอนเด็กๆซ้อนกันได้นะ
กฎหมายไม่ถึงเลยเหรอบ้านมึงอะ
การมีรถส่วนตัวมันสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้โดยเฉพาะนักศึกษาเนี่ยบอกเลยว่าคนที่เริ่มทำงานก็สามารถเริ่มมีรถส่วนตัวได้นึกออกปะถ้าสมมุติเราเป็นนักศึกษาฉันจะซื้อมอเตอร์ไซค์เลยนะราคาไม่ได้แพงค่าใช้จ่ายไม่แพงโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคะอย่างเช่น Yamaha FAZZIO นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์ครบในคันเดียวฟังเลยว่าขับง่ายมากบอกเลยว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคะราคาผ่อนต่อเดือนคือเทียบกับนั่งรถสาธารณะได้เลย
คือของอีนี่เสียค่ารถเท่าไหร่
โอ้โหวันหนึ่ง800อ่ะวันหนึ่ง800อ่ะ
กูนั่งหลงเลยดอกกูนั่งหลงไปหลงมามั้งอีดอก
ลงได้นะคะเดี๋ยวจะว่าทำไมมันถึง800เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ซึ่งการลงทุนไปเนี่ยมันเป็นสมบัติส่วนตัวด้วยเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือสมบัติส่วนตัวเลยแล้วแบบใช้ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้นานแล้วก็สามารถนำไปเป็นสินเชื่อในยามเราเดือดร้อนได้
ก็คือแบบคาฟอละ
แบบติดล้อติดลายรถส่วนตัวอย่างเช่นรถยนต์หรือรถอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเบิกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
ไว้เสริมบางทีเราทงมงทำงานเนาะบางทีเขาต้องการ qualify ที่แบบว่าเราต้องมีรถส่วนตัวบางคนเป็นทรงเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเธอจะมานั่งรถสาธารณะไปถ่ายงานลูกค้าไม่ได้
หน้าอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปสมัครงานแบบนั้นอยู่แล้วมันจะไปเป็นเสมียนได้ไง
ธุรกิจส่วนตัว
ไปทำอะไรธุรกิจส่วนตัว
ส่วนตัว
จริง
อีกอย่างหนึ่งขอเสริมหน่อยก็คือเวลาเราแวะอยากทานอาหารอร่อย
อันนี้ใช่
เข้าใจปะ
ถูก
คือเราสามารถ
แวะได้เลยไป
แวะได้เลย
เลี้ยวไปเลย
มิชลินของมึงขึ้นมายังไง
วันนี้อยากกินมิชลินสตาร์เนี่ย
ขึ้นมายังไง
แล้วถ้าพวกมึงอยากกินของบนรถทัวร์มึงได้กินยังไง
ไม่กินไง
เอามิชลินกูก็ไม่กินไง
รถทัวร์เขาขึ้นมายังไงอ่ะเขาถือฟางนักไก่อย่างมีแต่ฝุ่นเขาถือมาตั้งแต่บ่าย
ไก่คุกฝุ่นไงคะไก่คุกฝุ่นไงคะ
ไม่ใช่ข้าวคั่วนะอยากย่าย
เคี้ยวไม่ใช่นุ่มนะคะอีดอกเคี้ยวกวด
โอเคมาฝั่งนี้บ้างไปค่ะ
ก็ข้อดีเลยนะคะที่ฉันมองการที่เราใช้รถสาธารณะคือ1แล้วเราไม่มีในส่วนของการ maintenance แล้วก็2เลยคือประหยัด
maintenance แปลว่าอะไรคะคุณโย
มันพูดให้มันแปลดิ
การบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะการ invest กับเรื่องการที่เรามีรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นการลงทุนเลยดิฉันก็เลยมานั่งขนส่งสาธารณะแทน
ซึ่งขนส่งสาธารณะที่คุณนั่งมีรถบัส and
ส่วนใหญ่จะเป็น walk
แกโบ๊ทนี่นั่งไหมคะ
มีด้วยคือการที่เรา
โย
ดาราหน้าใหม่ดาราหน้าใหม่ดาราหน้า
กูปิดไม่เป็นไง
ก็คือเพราะว่าการสะดวกสบายตามตอกซอกซอยเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องที่จอดรถใช่ไหมคะ
ใช่
ของคุณโยมีอะไรเสริมไหมคะข้อดี
สบายจะลงตรงไหนจะขึ้นตรงไหนจะใช้รถแบบไหนพอดีมึงซื้อมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งแล้วเฮ้ยวันนี้ต้องใช้อะไรคนซื้อรถตู้ใหม่เลยมั้ง มันไม่ยากมึงต้องไปซื้อเป็นทรัพย์สินเป็นอะไรกูเปลี่ยนเงินจากซื้อรถกูไปซื้อที่เป็นไร
มึงซื้อที่อะไร
ที่จอดรถที่จอดรถ
แต่ไม่มีรถ
เปิดบริการให้เช่าที่ให้เช่าที่จอดรถ
พวกมึงมีรถก็ต้องมาเช่าที่อยู่นะ
ใช่มาแล้วฉันจะเสริมอีกนิดนึงก็คือการที่เรานั่งรถสาธารณะเนี่ยเวลาที่เราออกไปดื่มไป drink เนี่ยเราไม่ถูกตำรวจจับเข้าใจไหมคะ
แล้วถ้ามันอ้วกระหว่างทางทำไง
ก็บอกให้พี่เขาจอดได้
ถ้ามันไม่ใช่ป้ายเขาจะจอดเหรอ
เขาจะกูอ้วกขนาดนั้นเขาจอดให้กูลงอยู่แล้วอีดอก มีแต่เชิญลงเลยค่ะอีเหี้ย
มาฟังข้อเสียกันบ้าง ไปค่ะข้อเสียของฝั่งสาธารณะ
เดินทางหลายต่อค่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ตอบโจทย์ชีวิตไลฟ์สไตล์ในการเมืองกรุงเลยไหนจะต้องเข้าซอยกระป๋อไหมมอไซค์ไหมอันตรายไหมฝนตกไหมน้ำท่วมหรือเปล่ามันทุกอย่างโอ้โหน่ากลัวมากปากเหม็นอีกเปล่าโอ้โหเยอะมากเลย
ไม่ได้เลยนะวันนั้นเจอแบบนั่ง
กลิ่นอุ่นมาก
แล้วชอบคุยเก่งเก่งวันนั้นที่ แฮร์รี่ไง
แฮร์รี่
กินแท้ไง
มันก็จะมี have hair have อะไรแล้วถ้าเกิดสมมติว่าช่วงแบบเป็น rush hour อย่างเงี้ยทำงานยืนเบียดกันยังไงสมมติว่าขึ้นรถเมล์
อีดอกแล้วเป็นงาน Hair World เลยแบบ
อยู่กับเสื้อส้ม
เราไม่เกาะไม่ได้อะเข้าใจป่ะค่ะเราไม่แน่นพอ
ทำไมคานมึงไม่เท่ากันเลยวะคานรถเมล์มึงอะ
อันนี้
คานเป็นทรงโค้งงี้เหรออีดอก
มันไม่ได้
มันไม่ได้
มีประสบการณ์ตรงกับรถสาธารณะที่อันตราย
รถ
คนขับ
ช็อกโกบูช็อกโกบู
ชักกระบูเราก็เริ่มแบบเขาก็คุยเล่นมาตลอดทางเราก็โอเคติดขำไปหลังๆเริ่มแบบว่าเงียบขึ้นแล้วเรามองอ่ะกระจกมองหลังอ่ะ ฉันเห็นขากางเกงอ่ะอยู่ตรงนี้ละ
แม่ขอชิมไหม
ไม่ได้ชิม
มันจะชิมอะไร
มันอันตรายมันอันตรายมาก
อีโมดูไม่ค่อยกลัว ตอนเล่าดูไม่ค่อยกลัวดูเหมือนแบบ
อย่าบอกนะอีดอกไปกูเจิ้งเล่นกูเจิ้งสู้กับชอริวเฮีย
กูเกากีตาร์อย่างนี้เลยกูเกากีตาร์อย่างนี้เลย
อุ้ยโยเท้าโยเท้า
เยี่ยมากอีดอก
สมมติว่ามีคนมาบีบตูดเราบนรถไฟฟ้าปึ้ง
หาตัวไม่เจอ
ไม่รู้
คนเยอะ
อ่ะสมมติบีบตูดอีโยปึ้งอีโยหันไปพูดว่าอะไร
ตูดกูเอามือเข้าไปมั้งอีดอก
ไปอ่ะโยเจ้าจับปุ๊บโยหันไปเลยอีกข้างนี่จะได้เท่ากันข้างนี่จะได้เท่ากัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะหนูขอบคุณนะหนู
กำลังเพื่อนเลย
ฟังข้อนี้มั่งข้อเสียของฝั่งนี้มั่งรถส่วนตัวบ้าง
ประเด็นคือถ้ามึงขับรถส่วนตัวมึงก็ต้องเปิด GPS ก็หลงได้เหมือนกัน
ของกูถ้าหลงก็คือหลง46คน
อย่างนั้นก็มีเพื่อนเหรอ
ไม่เป็นเหี้ยอะไรหรอกคุยกันได้หาอะไรกันได้
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่านั่งรถสาธารณะที่เขาแบบว่าขับแบบพวกตามแอปตามอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมึงทำไงกับมอไซค์ที่มึงชอบนั่งอ่ะ
อย่างน้อยก็ไม่หัวเดียวกระเทียมรีบละอย่างน้อยก็มีคนขับ
อ่ะแล้วถ้าไอ้นั่นมันหันมามองว่าน้องดูเซ็กซี่เหมือนกันนะคะ
อ้าวพี่ก็ดูหล่อพี่ก็ดูหล่อ ก็ชมกันไปชมกันมาไงดอกไม่เหงาไอ้เหี้ย
Positive empowering
ก็นั่งชมกันไปนั่งชมกันมาจะไปเหงาอะไรอ่ะ
แล้วถ้าเขาบอกว่ามาเรามาทำอะไรกันเถอะเข้าจังหวะ
พี่ก็เริ่มเดี๋ยวหนูตบให้เองเราทำอะไรมันก็จังหวะเดี๋ยวกูก็ตบให้เอง
เคยเจอสัตว์อะไรมั่งที่อยู่ในรถยนต์ได้ที่แบบว่า
งูเหลือมงูเห่าแมงป่องปัญหานี้เคยนี้ตะขาบหยิบรองเท้าอะรองเท้าผ้าใบอะจากบ้านอะใส่ในรถแล้วในนั้นไม่มีตะขาบอยู่
อ๋อแล้วมันก็เลยเข้าห้องเครื่องเข้าอะไร
ไม่เข้าตัวกูค่ะแล้วไต่เข้ามาดิฉันต้องจอดรถตะขาบไต่ขึ้นมาปุ๊บดิฉันก็ค่อยๆกดเปิดประตูปุ๊บปุ๊บพอเปิดประตูปุ๊บได้ปุ๊บเปิดอ้าปุ๊บ1 2 3ปุ๊บจะกระโดดปุ๊บไปไม่ได้ค่ะ
ติดเบล
ติด belt ติด belt
โต้ไฟแลบไปค่ะรถยนต์ส่วนตัวหรือสาธารณะ มา
อันนี้แบบเลสประเด็นเรื่องโรคจิตที่มันอยู่ในตามขนส่งสาธารณะอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยแม่ยังไงมันก็ต้องเจอเว้ย
แต่ถ้าเป็นของมึง1เลยคือค่าซื้อรถ2ค่า maintenance 3ค่าทางด่วน4ค่าน้ำมัน
เอาแต่ว่าการลงทุนอ่ะมันสามารถเอาไปต่อยอดได้
ต่อยอดอะไร
กูไปขับแก๊ปให้มึงเป็นคนเรียกก็ได้หาเงินได้ไหมหาเงินได้
ขอบคุณกูสิขอบคุณกูสิ
ไม่ได้ขอบคุณมึงลูกค้ามีตั้งเยอะ
ไม่ใช่รถอะสมมติเสียบนทางด่วนมึงทำไง
เอารถเมล์เขาก็มีประกัน
เขาก็มีคนอีกคันนึงมารับให้
แต่ลงมานะลงมาหมดเลยสิคนที่เดินเดินได้อยู่บนรถ
เอาก็ยังคุยมีเพื่อนคุย
แล้วมึงเสียบนทางด่วนไม่เดินเด๋อ
ไม่ลงมาครับลงไม่ได้
รถมึงเสียก็ปิดเครื่องไม่ได้ร้อนไตหายควายออกมายืนชม
เปิดหน้าต่าง
หน้าต่างมันยัง
อ่ะแล้วฝนตกทำไง
ก็เปียกแต่คางไม่เปียก
พี่หนุ่มมันเล่นมึงเมา
แล้วเปียกอีกฝนตกอีกมึงทำไง
มีลมหน้าฝน
ไม่ใช่มึงไม่ได้เอาไป46คันไม่รู้
ลมเพื่อนลมเพื่อน
ไม่มีใครมีร่มเลย
แล้วทำไมมึงรู้
กูเปียกอ่ะกูเปียก
กูเปียกกูเปียกอ่ะ
กูเปียก
อ่ะพอเปียกๆวิ่งขึ้นรถเมล์ปุ๊บเซ็กซี่ แล้วที่สำคัญอาจจะมีแบบหนุ่มออฟฟิศย่านอโศกขึ้นมากับเรา
ออฟฟิศส่งไปครับโอ้โห
Harassment โดน harassment
อ้าวไม่ก็ไม่ได้แคร์ my body my choice
ไม่แล้วเธอเปียกเพื่อนเธอเปียกด้วยเปล่า
โคตรมอมอ่ะโคตรมอมอ่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์มาแล้ว
เถียงกันไม่ลงตัวนะคะ ไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เขาเป็นคนตัดสินให้ดีกว่านะคะ ว่าการมีรถสาธารณะหรือว่ารถส่วนตัวนะคะ อันไหนมันเลิศกว่ากันนะคะ ไปค่ะ
สวัสดีครับยินดีรับสู่ลิงก์ไปเรื่อยนะครับผมลิงก์ธนกิจจากช่องลิงก์ไปเรื่อยนั่นเองนะครับก็จริงๆเนี่ยเห็นไหมบางคนมองว่าเอ้ยรถส่วนตัวมันดีกว่าใช่ไหมแต่รถสาธารณะเนี่ยเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่าย แต่ว่ามันเป็นการจ่ายแล้วจบยิ่งโดยว่ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยเป็นมนุษย์ที่รูทีนเราเดินทางเส้นทางประจำถ้าเกิดคุณรถส่วนตัวมีสิ่งที่คุณมองไม่เห็นอีกแน่นอน ข้อดีข้อเสียของรถสาธารณะเอาข้อดีก่อนละกันนะจ่ายแล้วจบ เราก็สามารถที่จะ manage เงินตัวเองได้ต่อเดือนว่าเฮ้ยเราจะเดินทางไปนี่เท่าไหร่แล้วก็อาจจะเผื่อสำรองว่าเฮ้ยอยากจะไปปาร์ตี้วันเสาร์อะไรนู่นนี่ก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะนี่คือจ่ายแล้วจบข้อเสียสำหรับรถสาธารณะผมว่าก็คือเวลาเราต้องมีเวลาเผื่อให้โดยเนี่ยตัวเองประสบมาละเราจะไปทำงานที่เนี่ยคือปกติผมไปเนี่ยผมวางแผนละเฮ้ยเรานัดกันบ่ายโมงผมออกจากบ้านประมาณ11 โมงครึ่งก็ยังได้แต่พอเป็นรถสาธารณะต้องเผื่อไปสักประมาณสัก 10 โมงครึ่งถ้ารถส่วนตัวนะฮะอย่างที่บอกแต่แรกเนาะมันดีหมดเลยดีทุกอย่างถ้าคุณมีวินัยทางการเงินถ้าให้พูดถึงข้อเสียนะจริงๆมันถามว่ามันเป็นมีปัญหากับคนที่มีวินัยทางการเงินไหมมันก็มีเพราะผมก็เชื่อว่าบางคนอาจจะเผลอได้ที่แบบลืมที่บอกเมื่อกี้นะเป็นอย่างเช่นค่าประกันภัยต่อปีเราบางทีเราใช้จนลืมใช้น้ำมันจนหมดก็มีค่านู่นค่านี่บางทีอาจจะไปเฉี่ยวชนมามีค่าเล็กๆน้อยๆนู่นนี่มันจะมีเยอะมากเลยฮะสุดท้ายนะถ้าผมเลือกแล้วกันนะเอาจากชีวิตตัวเองผมรถส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าอย่างมนุษย์ฟรีแลนซ์อย่างพวกผมเนาะมันไปไม่เป็นที่ไม่เป็นทางรถส่วนตัวยังจำเป็นมากกว่าจะบอกว่ารถสาธารณะเนาะมันก็จะเหมาะกับอีกชีวิตหนึ่งถ้าใครเป็น routine เนี่ยอันเนี้ยผมก็จะไม่แนะนำให้ซื้อเพราะความอยากมีอยากได้ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ต้องจำเป็นรถสาธารณะเถอะครับ ท่องจำเลยนะฮะอยากมีรถส่วนตัวมีได้เป็นสิ่งที่ดีมากแต่คุณต้องมีวินัยย้ำเลยว่าเทปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องวินัยการเงินจริงๆนะไม่ใช่โค้ชหนุ่มนะฮะ <laughs> ต้องมีวินัยอันนี้พูดจิตจากใจเลยครับเพราะว่าที่เราเคยเห็นเนาะตอนนี้เราเห็นหนี้เสียเพราะเกิดจากการขาดวินัยนี่แหละครับ
เย้อะขอบคุณนะคะ คุณลิงนะคะ ใครสะดวกแบบไหนนะคะ ใครจะรถสาธารณะนะคะ ก็มีได้ หรือว่าใครที่อยากจะแบบว่าเหมือนที่คุณลิงเขาบอกนะคะ ว่าถ้ารถส่วนตัวก็มีมันจ่ายจบก็ได้ก็ให้ manage เงินกันดีๆแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเราขอบคุณพี่โยนะคะ
ขอบคุณพี่โยค่ะ
วันนี้นะคะขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของพวกเรานะคะ ที่โคตรจะ fast เลยนะคะ Yamaha FAZZIO นะคะ ดีไซน์สวยเท่โคตรจะจึ้งเหมาะกับคน gen นี้นะคะ ที่ชอบ gen ชีวิตในแบบตัวเอง gen ได้ทุกสไตล์ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปขับขี่กันได้นะคะ อันนี้เป็น gen อะไรคะ
เจนจัดเลยอีสัส
gen จัดก็ขับได้ gen อันนั้น gen ล่ะ
ยานทิพย์ปะยานทิพย์ปะ
ยานทิพย์ก็ขับได้ gen ยานทิพย์ก็ขับได้ วันนี้ไปแล้วนะคะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ดูคลิปแล้วใหม่ก่อนใครนะคะทุกคอมเมนต์มีความหมายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทีมงานโต้วาเทยทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ